อ่านะครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาลองให้เบิ่งว่าบ่แม่นโม่ธรรมดา ใส่ไดโอดใส่ซีอะไรซีเนอร์กันช็อตแล้วก็ใส่ตะแกรงกับพัดลมด้วยเนาะตามที่งานผมเลยแล้วเวลาปิดเปิดให้ปิดเปิดตรงนี้เลย ไม่ต้องมากดสวิตช์ อ่ะพอสวิตช์มัน on แล้วใส่เป็นรวมสี่ห้างเนี่ย
อืม
อ่าเขาเปิดไปเลยครับปิดเปิดตรงนี้อ่าถามว่าผิดขั้วช็อตไหมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอ่ะ เปิดหินเจียไปเลยเพราะว่าผมทำงานคนเดียวเปิดไว้ปุ๊บ เวลาใช้หาปลั๊กพ่วงมานะครับ แต่ก็เสียบยาวๆให้มันใส่หลายตัวนี่มันใส่ตัวเดียวเขาต้องเอาปลั๊กพ่วงที่มีไฟแสดงอ่ะดู ดูนะครับ ดูหินเจียด้วยจะถูกขั้วกันนะ ลบใส่บวกบวกใส่ลบดู เห็นปะ ไม่ได้พิษขั้วนะพอลุงสังเกต พิษขั้วอ่าสังเกตไฟนะเอามาใกล้ๆครับมาเบิ่งแบตเตอรี่นี่พิษขั้วนะ บวกใส่ลบลบใส่บวกสังเกตดู อืมเห็นปะแห้งวะเดี๋ยวมันจะเบิ่งการ spark มันเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งนะ
อืม
เบิ่ง เห็นบ่เห็นไฟวะ
โอ้เออ
อ่าแห้งทำได ถ้าบ่ได้โม้ได้หยังนะครับ คือใหม่นะครับใหม่นะครับซื้อมาใหม่นะ
เออ
ผมจะบอกให้อ่าพิษขั้วนะดู เห็นบ่เห็นไฟวะอ่าทีนี้จะใช้ได้จริงไหมนะครับ เปลี่ยนเบรกเกอร์คือเก่าความจอมันตัดดู ฟังเสียงก็แล้วกัน เป็นไง อ่ะครับนี่คือผิดขั้วเบิ่งเราสังเกตไฟผิดขั้วนะ ดูดูไฟนะครับ ท่านดูไฟแล้วดูเบรกเกอร์มันจะตัดไหมเพราะว่าเราใส่อ่าซีเนอร์ใส่ไดโอดกันช็อตดู เห็นบ่ไฟบ่เห็นบ่นี่เบรกเกอร์มันจะทิปทันทีนะดู เห็นไฟไหมอ่าดูใช้ได้มันเดิมไหมมันโมไหม
อืม
เป็นไงครับ อ่านี่ ถ้าท่านอยากได้ไดโวนะครับเป็นสแตนเลสแท้ตัวนี้ก็พันกว่าบาทเหมือนกันเกือบสองพันสแตนเลสแท้นะครับท่อสองนิ้วนะ ต่อปั๊มนี่ไปเช็คราคาได้เลยนะครับคุณภาพแน่นอนทองแดงแท้ครับ ขดลวดทองแดงแท้ท่านผู้ชมดู หาซื้อกันสู้มือนี่ครับของแบบเขามานี่บ่มีหรอกครับมีแต่โลมิเนียมทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคัดเกรดที่แบบดีที่สุด สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับต่อแบตเตอรี่ตรงก็ได้ต่อแผงตรงก็ได้ ทองแดงแท้ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ามีสองนิ้วนี่เห็นไหม เราจะบอกเลยมีท่อสองนิ้วให้ มีท่อนิ้วครึ่งให้มีท่อหนึ่งนิ้วให้อ่ามีอย่างเป็นแบบไหน ขออนุญาตฉีกพี่น้อง ทำผู้เดียว ผู้ใดซ่าคืออดนะครับเพราะว่าผมบ่แมนว่ายิ่งเพจใน YouTube บ่มีอย่างอย่างเดียวทั้งโฆษณาวิทยุด้วยนะครับนี่ถามเบิ่นเนี่ยพอลุงเพิ่นได้ฟังมาจากไหน
ฟังวิทยุครับ
อ่าวิทยุเห็นบ่
แม่น
อ่าเนาะมันมีแค่ห้าสิบชุดเห็นบ่
แม่น
อ่าผู้ใดท่านในอ่าสิบชุดแรกนะครับท่านจะได้ของแถมนี่ก็ไปเจ็ดชุดเลยนะพี่น้องนะ
อืม
อ่าส่งส่งอีกบ่แม่นแต่ติดแค่นี้นะครับส่งพร้อมนะส่งทั่วประเทศเหมือนกิฟอ่าโปรหมื่นเจ็ดเลยดูสแตนเลสแท้ครับ แล้วน้ำแห้งพร้อมที่ผมลงในคลิปไปเบิ่งดูครับงาน อ่าเราบุสำคัญมีท่อแถมให้พร้อมบ่แม่นท่อกะโหลกกะลาบ่แม่นท่อพลาสติกนะครับเหล็กนะครับนี่ อ่า ไปเลือกซื้อกันเบิ่งไปเช็คราคากันเอาพี่น้องเดี๋ยวสิว่าคุยต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะมันมีเลียนแบบคล้ายกันหลายนะนี่สแตนเลสแท้แล้วขดลวดทองแดงแท้ด้วย นะครับซุมือนี่ครับมันมีเลียนแบบกันหลายแปดเก้าร้อยก็มีเยอะแยะ นี่ครับเหล็กนะนี่ บ่แม่นพลาสติกที่เขาเฮ็ดนี่กันเบิ่งนี่ท่อสองนิ้วนี่ใส่เข้าไปได้ อืม นี่นิ้วครึ่งนี่ เห็นปะ นี่ อ่าหกหุนนี่เห็นปะ สูบน้ำมันงอยโยนลงสระตามที่ผมโฆษณาหลายคลิปผมเวียงลงสระเลยครับ นะ หันอยากบ่อยากให้มันจมแห้งก็ร่อนมัดจักหน่อยนี่ก็ร่อนมัดหูเพราะว่าขึ้นจากน้ำได้ประมาณเมตรหนึ่งขนาดน้ำลึกเนาะ ก็เวียงลงสระเลยนะครับ นี่ นี่ ถามว่าเอาถามพ่อลุงเพิ่นยังว่าเอาคือติดราคาถูกแต่แม่นบ่พ่อลุง
แม่น
เนาะปกติเขาซื้อมาเองยังเท่าไหร่หมื่นหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดหมื่นแปด
เออเพิ่นน่ะที่ซื้อมาติดเองทีหลังเมื่อกี้เนาะเห็นบ่อันนี้คือโปรเพิ่นว่าเพิ่นคือถูกเพิ่นคือว่าติดถูกแท้บ่ขาดทุนบ่ ถามว่าขาดทุนน่ะถ้าไรราคาจริงมันขาดทุนอยู่แล้วแต่ว่าเขาเป็นออเดอร์ให้อ่าเพราะว่าผมบ่ได้ติดอยู่แค่นี้อันนี้คือเหมือนการดึงดูดลูกค้าจริงๆราคาผมติดกันชุดใหญ่ๆมันเป็นแสนครับหลักแสนอยู่แล้ว อันนี้ก็ในค่าย่อมเยาปกติก็สองหมื่นกว่าอยู่แล้วอันนี้คือโปรให้นะครับโปรให้โปรให้เราแผงมันจะเป็นแผงเกรดคัดนะครับแผงเกรดคัดแล้วก็มาผ่าโมเซลด้วยกระแสสองเท่านะครับ เนี่ยพี่น้องมันเป็นแผงเกรดคัดมันเป็นแผงประมูลโรงงาน แต่ว่ารับประกันแผงให้สามปี อ่าผู้ลงคนว่าบ่ได้แผงมันบ่แม่นแผงใหม่ครับบ่แม่นแผงใหม่แต่มันเป็นแผงเขาใส่มาสามปีแต่ว่าแห้งกว่าแผงใหม่ เข้าใจป่ะครับ แรงกว่าแผงใหม่รับประกันเยอะกว่าแผงใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ไฟแรงเท่าตัวด้วยนะครับมันบ่มีหรอกครับเบิดประเทศไทยมันบ่มีหรอกกระแสยี่สิบแอมป์พี่น้อง ผมให้เต็มที่สิบห้าแอมป์ก็ยากแล้วเอา เดี๋ยวจะสิว่าคุย ทีมช่างผมไปไหนไม่รู้เดี๋ยวผมจะวัดแอมป์ให้เพื่อนๆให้ดูว่าขึ้นกี่แอมป์เนาะอ่าท่านไปเช็คได้เลยทั่วประเทศเนาะ ตะเวนก็อยู่ในเมฆเมฆมันบ่ลงเบิ่งดูอยู่ในเมฆปะ
จ้า
นี่ตะเวนอยู่ในเมฆนะ ท่านเบิ่งพี่น้องสิบสามกว่า ถ้าอันนี้มันคือบ่ได้ระนาบองศานะคือนี่เอาแบบบ้านได้เซตได้ยังเบิ่งฝุ่นเต็ม นะครับ อ่าแล้วก็มาบังไอ้ข้ามาเพิ่นอีกนะ ฝากข้ามาออกจักหน่อย <laughs> อ่าเพราะทุกอย่างมันมีบังอ่ะ สิบสามจุดแปดแปด อ่าลงอีกจังหน่อยพ่อลุงเอาสิบเอาสิบสี่ไป นะขึ้นอีกจังหน่อย ผมเอาสิบสี่เห็นบ่ เมื่อกี้เดี๋ยวมือมือเจ้าอย่าบังเดี๋ยวเอาตามผมอย่างน้อยๆคือเพื่อนๆผมเอาสิบสี่ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิบสามกว่าเดี๋ยวสิบสี่เอาสิบสี่จุดหกเอาเอาสำนีพอสังเขปแล้วนี่สิบสี่จุดหกนะครับ สี่จุดหกเอาเลยเอา อืมเห็นไหมครับเฮ็ดให้เบิ่งได้สิโมว่ามันเป็นแบบเอาเดี๋ยวกดติดตามตอนแล้วสิมาอัด นะครับเรามาดูวิธีการลงปั๊มท่านใดที่เลือกเอาแบบ submerse เนาะนี่นี่บอสามนิ้วเห็นไหมครับ ตั้งแต่สามนิ้วนะครับแต่สองนิ้วแน่นมากเลยนี่ ปั๊มมันจะเป็นสองนิ้วกว่านี่ก็เอาสายยางมาซื้อสายยางมาสีฟ้าก็ได้หรือว่าแบบใสก็ได้นะครับแล้วก็เอาสายรัดมารัดตรงนี้มันจะเป็นเกลียวหมุนอยู่ เห็นไหมครับนี่ แล้วก็มัดเชือกนะครับมัดเชือกตรงนี้ จะมีที่หูให้มัดเชือกอยู่ไว้ผูกแล้วก็ซ่อนลงไปเลยนะครับสูบน้ำใส่ถังใส่หยังห้องลงห้องน้ำหดฟงหดผักเห็นไหมครับลงแล้วเออ อ่ะก็ดันลงไปเลย แล้วติดตัวนี้เอาออกเพราะมันใหญ่กว่าปั๊ม เดี๋ยวหาที่ออกนี่ครับลงไปนี่ลงไปปุ๊บเสร็จปุ๊บก็
ฝากบอกเลย
ต่อสายไฟไปนะครับ
ฝากบอกเลยเข็มเข็มขัดรุ่นนี้จะซื้อกันมา
นี่ครับต่อสายไฟไปนี่ สายยงสายยางนี่ครับ แบบเหมาะสำหรับอ่าใส่แบบนี่สูบใส่ถังนี่เต็มนะครับถังแล้วเต็มนะครับ แล้วก็ปล่อยสายไปใส่ถังหรือว่าสิหดเข้าของลงของน้ำนี่ ต่อสายมา นี่ครับร่วมติดตั้งครับถ้าค่าติดตั้งนะครับ มันจะหนึ่งพันบาทได้ทั้งสาย กันฟงกันฝ้าสายดินนี่สายใหญ่นี่สายอันนี้ต่อจากแบตใช้งานนะครับ หรือว่าท่านจะทำคัดเอาสามทางสลับยิงตรงก็ได้นะครับใส่ก็ได้นะแล้วแต่ นี่แผงนะครับ ติดตั้งเรียบร้อย สายกันฟ้าฟ้าผ่าเรียบร้อยนะครับ ลงมา ตอกสายดินสายกาวให้เรียบร้อยนะครับ อืม ผมเรียบร้อยครับ ยาวเลยครับแทงกับไงเลยนะครับ กันฟ้าจริงๆถ้ากันฟ้าเนี่ยแค่ตะปูดอกเดียวกับกันได้ครับบอกว่าต้องเอาใช่ไหม ฝนตกมามันก็ชื้นอยู่แล้วนะครับนะ เพราะไม่ใช่ระบบไฟฟ้าในบ้านไฟฟ้าบ้านต่อเกาเอาลึกนะครับ อย่างหน่อยก็สองเมตรอันนี้ประมาณเมตรเมตรยี่นะครับแผงไง ครับเมตรคูณสองเมตรนะครับนี่เลย อ่ะกระแสสองเท่าแน่นอน ไปดูชุดไฟบอกให้พ่อลุงเราเอาการน้ำห้องน้ำห้อนเอาพัดลมทีวีสว่านอย่างมาเราบ้านไปออกมาครับเสร็จแล้วนะครับ งานก็จะออกมาแบบนี้ อ่าอันนี้แบบเอาเพิ่นเลือกแบบบ่ต้องดูแลน้ำกรดน้ำกัน ดีฟเจลนะครับดีฟเจลนี่ดีฟเจลเลยใช้ยาวนาน ซี ซี เอ อยู่ที่ พันนะครับอยู่ที่พันกว่าเก้าร้อยถึงพันนี่ ซี ซี เอ เก้าร้อยกว่าเลยนะ อ่าดีฟเจลแปดสิบห้าแอมป์นะครับผม อ่าแปดสิบห้าแอมป์นะอันนี้ไม่ต้องดูแลน้ำกรดน้ำกันนะครับก็เวลาใช้งานก็เอาปลั๊กมาเสียบนี่ไว้เลย ปลั๊กไฟฟ้าเขาว่าปลั๊กพ่วงเขาจะใส่หลายชาร์จโทรศัพท์ชาร์จรถไฟฟ้าเครื่องซักผ้าการน้ำมันทีวีพัดลมสว่านหินเจีย กบใส่ไม้เลื่อยวงเดือนนะครับชาร์จรถไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะครับชาร์จจักรยานไฟฟ้าสามล้อหรือว่าสองล้อก็ได้นะครับนะอ่าตามที่ลงคลิปให้หลายคลิปนั้นโปรหมื่นเจ็ดพันนะ อ่าได้แบบกันเลยได้แบบกันเลยแผงขนาดเดียวกันกระแสสองเท่ายี่สิบแอมป์นะครับ อ่า ก็ ใส่ได้หลายอย่างหลากหลายนะครับอืมชาร์จรถไฟฟ้าได้สองสามคันเลยทีเดียวพร้อมกันด้วยนะครับอินเวอร์เตอร์โมให้เรียบร้อยนะครับใส่ตะแกรงลวด กันมดกันแมลงจิ้งจกนะครับแล้วก็กับพัดลมอ่า กันช็อตอุปกรณ์ไฟฟ้าช็อตเลยนะครับ การใส่งานขึ้นเบรกเกอร์ตัวนี้ นะครับปิดเปิดตรงนี้เลยก็จะบอกโวลต์บอกอะไรแรงดันนะครับ อาจจะกระเพื่อมเนี่ยสองร้อยสามสิบโวลต์เนี่ย boost รักษาแบตเตอรี่ดูนะครับนี่ นี่ได้อย่างนี้เลยแล้วก็ หลอดไฟนะครับสองหลอดซอดแจ้ง อันนี้หลอดตรงนี้นะครับเดินให้พร้อมนี่ นี่ติดเลยนะแล้วก็อีกหลอดหนึ่งข้างนอก อ่าตรงทางนี่ถนนตรงนี้ อ่าครับ ต่อตรงนี้เลยนะครับนี่ อ่าอ่าบูธทำงานยังไงนะก้านเดียวนะคุณผู้ชมบอกไปหลายคลิปนะหลายร้อยคลิปแล้วเพราะว่าโอ้ตั้งแต่ร้อยกว่าชุดก็มีในรูปแบบเดียวกันแต่ว่าบูธพัฒนาใหม่กระแสสูงขึ้น ดูนะครับถ้าขึ้นบูธนี้ไม่ขึ้นนะ ถ้าหน้าจอตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับที่บอกง่ายๆเลยหน้าจอตรงนี้ไม่แสดงอะไรเลยเราบูธครับนะครับดูนะครับนะขึ้นบูธตรงนี้ห้ามขึ้นหลังจากใช้งานไปแล้ว สองสาม ปีอ่ะแบตเริ่มลด ประสิทธิภาพเริ่มไฟน้อยอ่ะเราบูตได้เลยหน้าฝนหน้าหนาว พายุเข่าบ่มีแดดเขาก็ใส่บูตนะครับดูนะครับผมจะขึ้นบูตดูโวลต์ที่ต่างต่างกัน ปึ๊บไฟสีม่วงแสดงดูนะครับโวลต์จะวิ่งทันทีเลย อ่าเขาเรียกว่า boost กระแส boost แรงดันดูนะครับนี่เห็นไหม ขึ้นวืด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 เลยนะครับนะ เห็นไหมอ่านะครับถ้าไม่ใช้งานก็ลงนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้แหละแบตคุมแรงดันไว้อยู่นะครับนะ เนี่ย แต่ถ้าเรามีแบตมันก็จะคุมแรงดันพอแรงดันมันมาก็ได้ปกติแล้วก็เอาลงนะครับไม่ต้องใช้งาน อ่าแรงดันก็จะลดมาปกติทันทีในค่าที่เป็นมาตรฐานนะครับนะอ่านี่ อ่าไฟซิมแสดงที่ผมบอกให้นะต้องเฮ็ดหลายอย่างครับ แล้วงานแต่ละงานนะครับมันไม่ตะกัวหมดตัวเลยนะไร้ตะกัวแน่นหนาเลยนะครับอ่า อ่านะครับเบรกเกอร์อะไรนี่แล้วก็วิธีการเสียบง่ายๆเลย มันจะมีเสียบอ่าสายแบตเตอรี่เข้านะครับบวกลบนี่เสียบผิดมันไม่เข้านะครับผมจะ mark ไปให้อยู่ท่านใดที่สั่งไปติดเองเนาะ mark ไว้ให้อยู่บวกลบนะครับแล้วก็เขียนกำกับไว้มีคู่มือด้วยใบประกันหนึ่งปีนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะแผงเสียบง่ายๆนะครับแผงเข้าแผง บวกลบนะครับอันนี้บวก นี่เข้าง่ายๆนะ อ่า คลิปอ่าแล้วในแชทนะครับในแชทในเพจท่านอย่าไปแชทนะครับท่านอย่าไปแชทไปหยังนะครับผมบอกหลายรอบแล้วให้ท่านติดต่อมาตามเบอร์ในคลิปเลยนะครับแอดไลน์เลยอยู่เบอร์ในคลิปนะครับด่วนที่สุด อย่าไปแชทเพราะว่าการแชทนี่เขาจะหน่วงเวลาแล้วก็กว่าจะคำตอบได้ นะครับมันเป็นระบบอ่าเขาเรียกว่า เอ ไอ นะครับมันจะช้านิดนึงเพราะฉะนั้นท่านจะไม่ทันการนะครับเพราะฉะนั้น มีรายละเอียดในคลิปในเบอร์หลังเสือท่านโทรมาได้เลยนะครับนะอย่าไปรีรอนะครับผมแจ้งไปหลายคลิปถ้าครบกำหนดก็คือปิดไปเลยนะครับปิด อ่า หมดเขตก็คือ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่า อ่าสิบชุดแรกนะครับสิบชุดแรกท่านก็จะได้ของแถมตามในคลิปนี่แหละ อ่ะขอเบอร์นิดหน่อยนะครับ อ่ะขอเบอร์ก่อนนะครับ ที่เบอร์นะครับโทรได้ตลอดเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับโทรอีกเบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก แอดไลน์ด้วยเบอร์ใหม่นะครับแอดไลน์ด้วยเบอร์ใหม่เพราะว่าเบอร์เก่ามันจะเข้าไม่ได้จำรหัสไม่ได้ ผมเพิ่มเบอร์อีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์รายเดือนนะครับอ่าก็ใช้มาหลายปีแต่เพิ่งเอามาใช้นะครับนั่นเป็นเบอร์ส่วนตัวแต่ว่านี่จำเป็นต้องเอามาใส่เพราะว่าไลน์เก่าเขาไปได้ที่เบอร์จำนะครับ แอดไลน์ด้วยเบอร์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับนะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ เป็นอย่างคือคนในทั่วโลกกันมาคนที่ไปทำงานต่างประเทศนะครับคนโอนเงินโอนอย่างมาให้กันแต่พ้นไปติดต่างจังหวัดนะครับอ่าที่ไปทำงานอยู่นอกกันแหละก็จะให้ผมไปติดอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ ท่านก็โอนเงินมานะครับหลายคลิปหลายเจ้าน่าจะเป็น สามสี่สิบ ชุดแล้วนะครับสำหรับหลายโปรที่ท่านอยู่ต่างประเทศนะครับอ่าสนใจก็ อ่ะมาสอบถามเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะต่อน้ำอ่ะ จะได้กันไหลอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า เวลาคลิปเราจำกัดเดี๋ยวผมต้องไปซอยเขาต่ออีกต่อส่งต่อสายอย่างเขานี่ นะครับเขายังไม่เอ ย้อนปั๊มย้อนยังฮะเดี๋ยว